สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในช่อง Jamemy นะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาทำการรีวิวผลปีศาจผลใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับคุณผู้ชมและเป็นผลที่ราคาถูกที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับซึ่งผลนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า Rocket นะครับทุกคนนี่หน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นหน้าตาทรงจรวดจรวดนะครับน้องๆใช้เงินเมดีในการซื้อ 5,000 แล้วก็ใช้ Robux ซื้อ 50 Robux นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ผลปีศาจผลนี้เนี่ยราคามันถูกเนี่ย skill มันจะง่อยไหมหรือว่ามันจะดีเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์กดอะไรก็กดให้เจมกันด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่า อยากมีแฟนให้ไปหา แต่ถ้าอยากได้ร้านเติมเกมดีๆหนางั้นแวะมาที่นี่เลย ร้านสตาร์บัคร้านเติมเกมที่โคตรจะไวได้ของทันใจภายใน 5 นาที และทางร้านยังมีบริการเติม Robux อีกด้วย เช่น ID Pass และ Gift Card ยังไม่หมด สายขี้เกียจหรือไม่ว่าง ทางร้านยังมีบริการฟาร์มสุดโหด ฟาร์มเพชรลงหอคอยอีโบตัวละคร Anime Adventure หรือ AFK ฟาร์มเพชร ฟาร์ม Star Pass map All Star Tower Defense ก็ยังมี และยังมีขายรหัสไก่ตันเริ่มต้นกับรหัสเทพอีกด้วย เยอะขนาดนี้แถมบริการดีต้องไปใช้กันแล้วที่สตาร์บัคสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์ร้าน แนะนำขนาดนี้อย่าพลาดกันเด้องั้นไปดูคลิปกันต่อดีกว่า ซึ่งผลปีศาจใหม่นะครับคุณผู้ชม skill นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 skill นะครับ skill Z skill X skill C skill F นะครับผมใช้ mastery skill F นะครับก็จะเป็น 75 นะครับทุกคนก็เป็นผลปีศาจผลหนึ่งที่ mastery ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับเริ่มกันจาก skill Z นะครับคุณผู้ชม skill Z นะครับผมพอทำการกดไปแล้วนะครับนี่รูปทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำการเหมือนจะยิงจรวดนะครับน้องๆนี่มีเป็นแบบจรวดนะครับพอทำการปลดปุ๊บปุ้ม ทำการยิงไฟไปนะครับคุณผู้ชม damage ประมาณ 2,200 นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีแล้วกันทุกคน skill Z ยิงปุ้งประมาณนี้นะครับพอกดค้างก็จะเป็นการเล็งชาร์จนะครับทุกคนประมาณนี้ ต่อมานะครับผม skill X นะครับคุณผู้ชมใช้ mastery 20 นะครับ skill X นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่ะก็จะเป็นการยิงจรวดเช่นเคยครับทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีไฟตกมาจากท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวเราดูใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้ดูไม่ทันนะ กดค้างก็เป็นการเล็งเหมือนเดิมนะครับนี่ท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมปล่อยปุ้ม ก็จะมีไฟตกมาจากท้องฟ้าประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งทีแล้วกันให้มันดูแบบชัดๆหน่อย โป้งประมาณนี้ครับ ต่อมาครับผม skill C นะครับคุณผู้ชม skill นี้ใช้ mastery 50 นะครับซึ่ง skill นี้นะครับผมจะเป็นการกระโดดพุ่งเข้าไปโจมตีประมาณนี้นะครับ โป้งเป็นการกระโดดไปพร้อมกับยังไงดีพี่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่ากระโดดไปทำ damage ประมาณ 3,000 เลยนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆ skill C เนี่ย กระโดดไป ปูมกระโดดไปแล้วก็ทำการเหมือนจะชาร์จไปที่เป้าหมายนะครับทำการแบบว่าเหมือนเรียกว่ายังไงดีอ่ะมันก็จะกระโดดไปกระแทกตรงนั้นละกันนะครับถ้าเกิดเราเล็งตรงไหนไปนะอ่ะกระโดดไปกระแทกปูมประมาณนี้นะครับผมเอฟเฟกก็เป็นไฟประมาณนี้นะจ๊ะต่อมานะครับคุณผู้ชม skill F นะครับผมใช้ mastery 75นะครับทุกคนซึ่ง skill ของมันนะครับก็ประมาณนี้ครับผมปื้งก็จะเป็นการบินนะครับน้องๆซึ่งก็น่าจะบินได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองบินดูซิ น่าจะบินได้เรื่อยๆนะครับซึ่ง skill นี้ก็แอนิเมชันหรือว่าเอฟเฟกก็ไม่ได้หวือหวานะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้นะครับก็สามารถบินได้เรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือผล Rocket นะครับคุณผู้ชมเป็นผลที่ถูกที่สุดในเกมณตอนนี้ณอัปเดตล่าสุดนะครับคุณผู้ชมและสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามกดแชร์ให้เจมส์กันด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดไม่กดติดตามคลิปนี้แล้วก็โดนพี่ต่อย